สวัสดีครับ ChMaMoCh Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆนะครับมาเล่นเกม Dying Light นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับจะเป็นภารกิจนะครับ เป็นเหมือนมินิเกมนะครับเพื่อนๆให้เราไปเก็บ สิ่งบรรเทาสาธารณภัยนะครับเนี่ยครับส่งกล่องบรรเทาภัยพิบัติอะไรอย่างเงี้ยครับ เราต้องส่งไปให้กับกลุ่มเพื่อนของเรานะครับ แต่อันนี้ผมจะเข้าไปที่ภัตตาคาร3จันทรานะครับเพื่อนๆอุ้ยซอมบี้มาแล้ว คือมันดี โอ้ไม่ไหวแล้ว ผมเข้าไปก่อน <laughs> เดี๋ยวมาเก็บนะครับ เนี่ยครับโรงแรมนี้เคยเป็นสถานที่รับประทานอาหารที่หรูหราที่สุดนะครับของเมือง นะครับแต่ว่ามีการติดเชื้อเกิดขึ้นนะครับ ข้างในนี้ค่อนข้างจะโหดนะเพื่อนๆ ซอมบี้น่าจะเยอะนะครับ เนี่ยครับ กล่องบรรเทาภัยพิบัติทั้งหมดนะครับเราต้องเอาคืนมาได้ต้องเก็บให้ได้นะครับเนี่ยครับรางวัล นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไร นี่ได้รับ DROP นะครับ มันมี5อันนะเพื่อนๆ <laughs> เราต้องเข้าไปเอามานะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามัน เป็นอีหยังเด้อ โอ้โหเสียงซอมบี้นะครับ เสียงที่เราไม่อยากได้ยิน นั่นน่ะอึอะอึอะกำลังกินเนื้อกันแบบ สนุกสนานนะครับ โอ้โหชั้นล่าง ต้องหมอบเข้าไปเหรอ อ๋อจริงด้วย โอ้โหมาแขวนคอตายตรงนี้เพื่อนเอ้ย เจอแล้วนะครับ ผมเช็คดูก่อน ว่า DROP ใช่ปะ เอ้า ไม่ใช่เป็นพวกแบตเตอรี่อะไรเพื่อนๆอ๋อมันอยู่ในห้องนี้แหละแต่เราต้องค้นหาเองนะครับ นี่ขึ้นไปชั้นบนโอเค หน้าตามันเป็นยังไงผมยังไม่รู้เลย โอ้โหโหดมาก มันคือกล่องบรรเทาสาธารณภัยเหรอ อะไรอ่ะ เดี๋ยวหาก่อนนะครับ อ๋ออยู่นี่ โอเค มันคืออุ๊ย มันก็คือกล่องบรรเทาสาธารณภัยนั่นแหละเพื่อนๆ อ๋อโอเคผมเก็ตละ ผมก็นึกว่ามันมีกล่องแบบพิเศษแตกต่างจากอันอื่นนะครับ เนี่ยซอมบี้บางทีที่มันนอนอยู่บนพื้นนี้ เอาสิ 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 อุ้ย กระแสไฟฟ้า นี่ตังนะครับ โอเค เดี๋ยวเราต้องมาเอาห้องนี้ มันอยู่ข้างบนนะครับ หากันข้างบนนะเพื่อนๆ โอ้โห เสียงเด็ก เด็กนี้ต้องยิงนะครับเพื่อนๆ เพราะถ้าไม่ยิงมันจะกรี๊ดเสียงดังมาก ไม่อยากเจอเด็กเลยอ่ะ เห็นไหม กรี๊ดจนได้ โอ้เบื่อมากเลยเพื่อนๆ ดูมันกรี๊ดดิ โอ้มันต้องยิงตัวมันให้ได้นะเพื่อนๆ มันอยู่ห้องไหนเนี่ย เปิดสิ เด็กนรกโดยแท้นะครับ เสียง sound effect ของเกมนี้ผมบอกไว้เลยว่าโหดนะครับ อุ้ยยากยาก อันนี้ไขกุญแจแบบยาก โอเค ด้านขวานะครับ เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ แสดงว่าช่วงที่ไขเนี่ย มันจะต้องค่อนข้างเล็กมากเลยนะครับเพื่อนๆ อ๋อ ผมหมุนเมาส์ไม่ดีเอง <laughs> ผมหมุนเมาส์ไม่ดีเองนะครับเพื่อนๆ ส่วนใหญ่ผมจะเก็บพวกกระเป๋าของมีค่านะครับ มันเอามาขายเป็นเงินได้ เนี่ยไอเด็กนรก เนี่ย โอ้โห น่าเบื่อมาก เจอแล้วต้องยิงให้ตายนะครับเพื่อนๆ เนี่ย ดูหน้ามัน เนี่ยครับ ได้กล่องที่2อะ เนี่ยดูดิ มันเป็นเด็กน้อยนะครับเพื่อนๆ โอ้โห แต่แบบเสียงโหดมากอะ อ๋อมีตรงนี้อีก โอ้มีกระเป๋าตังค์ด้วยนะเพื่อนๆ นี่ผมก็ตกใจหมดเลยอ่ะ แน่จริงก็เปิดออกมาสิ มีแอลกอฮอล์ให้ด้วยอ่ะเพื่อนๆ อ๋อห้องล็อกนะครับ ผมต้องหาห้องไปเอง โอเค ใช้การพรางตัวกับซอมบี้เนี่ยนะเพื่อ sound effect มันนี้แบบบอกเลยว่าเกมนี้นี้แบบหลอนมากเพื่อนๆ เจอซอมบี้อีกแล้ว ยิงให้เข้าหัวนะครับ คือเข้าหัวนี่นัดเดียวตุยนะเพื่อนๆ ตุยแน่นอน เป็นตะปูนะครับ เนี่ยเข้าหัว บางทีซอมบี้ที่นอนอยู่เนี่ยมันยังไม่ตายเนี่ยเพื่อนๆมันจริงๆมันตายแล้วล่ะเพียงแต่ว่าพอเราเข้าใกล้แล้วมันก็จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเกิดแบบอาการแบบอยากจะกัดเราอะเพื่อนๆอ่ะของลืมเก็บ โอเคเหลือกล่องสุดท้ายแล้วนะครับ โอ้จะว่าไปก็ตื่นเต้นดีนะครับ ไปเกิดซะเฮ้ยไม่ตาย โอ้ เมื่อกี้เข้าหัวแล้วนะเพื่อนๆ ไม่ตาย ไฟฟ้านั้นอะไรของมันน่ะ เดี๋ยวผมหาอีกห้องเดียวไม่เจอนะครับเพื่อนๆ อีกห้องเดียวอีกห้องเดียว โอ้มีแอลกอฮอล์เนี่ยประตูนี้เปิดไม่ได้อะผมก็อยากจะเปิดต้อนรับมันนะครับ อ้อ โอเคสะเดาะกุญแจอันนี้ ถึงว่า อันที่ยากเมื่อกี้นี้ผมหมุนเมาส์พลาดนะ <laughs> มันก็เลยเปิดแบบยากนิดนึงนี่ซอมบี้อย่างนี้เยอะแยะนี่เพื่อนๆให้ระวังให้ดีนะครับ ดันออก ออกไป อะไร อะไร อยากกินลูกปืน อ๋อ แล้วก็ไม่บอก โอ้ย ไม่บอกแล้วพูดดีๆ แค่บอกว่าอยากกินลูกปืน อันนี้อย่างยากนะครับ จะทันซอมบี้กัดผมไหมเนี่ย โอ้ ทัน นั่นๆอยู่ข้างนอกตัวหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่อย่างยากนี้จะเจออาวุธดีนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เจอเนี่ยไม้คริกเก็ตยอดเยี่ยมนะครับ มันจะทำให้ damage ได้ดีนะครับ คำว่ายอดเยี่ยมเสร็จสมบูรณ์นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ได้ ของคล้ายๆกับพวกอัญมณีอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆ เอ้าทีวีเปิดอีก ขอบคุณ ยิงให้เข้าหัวนะครับ รับรองตุย ว้าว มีการสะเดาะกุญแจ มี2อันเลยเหรอ ได้เลย เดี๋ยวลองหาดูนะครับ โอเค เนี่ยครับ ส่วนใหญ่มันจะได้เป็นพวกของมีค่านะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆ แล้วก็มันจะได้มีดนะครับ เห็นไหมครับ ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับ คือคำว่าแข็งแรงของผมอีกแล้ว โอ้ย แข็งแรงของผมก็คือมีดมันมี damage ค่อนข้าง การโจมตีค่อนข้างเยอะนะครับ โอ้ยผลักออกมาเลยผลักออกมาเลย ลำไย เนี่ยครับ มันจะได้ของมีค่าให้เราได้เงินนะ เอามีดปลายแหลมอีกอะ ปังตอปลายแหลม โอ้โอ้มือลืมไปนะครับ อันนี้ first aid kit อุ้ยให้ผ้าก๊อซต้อง2อันนะเพื่อนๆ เจ๋งมากเลยอะ ผ้าก๊อซนี้ต้องเอาไปรวมกับแอลกอฮอล์นะครับเพื่อนๆ มันจะช่วยทำให้เรา โอ้ยลุกทำไมล่ะเจ๊ นอนนิ่งๆก็ดีอยู่แล้วอะ มา นอนนิ่งๆก็ดีอยู่แล้วไม่นอน อยากจะแจม ก็จัดไปนะครับ จัดไป เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ ครบแล้ว 5 ชิ้น เดี๋ยวผมหาทางออกก่อน ทางออกเดิมปะ น่าจะทางออกเดิมนะครับ โอ้ มีสะเดาะกุญแจตรงนี้ด้วย โอเค แบบง่ายด้วยนะเพื่อนๆ สะเดาะกุญแจแบบง่ายนะครับ ง่ายมากเลยอ่ะ มึงดูดิ <laughs> ง่ายจัด ต้องลงมานิดนึง โอเค กุญแจผีผมเกือบหักเลยเมื่อกี้ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีอะไรนะครับเพื่อนๆ มีแต่ของไร้สาระ เนี่ยเพื่อนๆลองเปิดดูเห็นไหมครับ มีผ้าเทป มีละออง ละอองก็คือคล้ายๆกระป๋องเคมีครับ สเปรย์เนี่ยครับ สารเคมี จริงๆแล้ว ไอ้ที่เก็บบ่อยๆเนี่ยมันจะเป็นพวกแอลกอฮอล์กับผ้าก๊อซนะครับเพื่อนๆ ผ้าก๊อซนะครับ เพราะว่ามันเอามาสร้างเป็นกล่องปฐมพยาบาลได้เพื่อนๆ มันจะมีประโยชน์กว่า นะ นี่ตุยละเรียบร้อยคนนี้ กลับทางเดิมใช่ไหมเนี่ย โอเค กลับทางเดิมก็ทางเดิม โอเคนะครับเพื่อนๆ สำหรับ
Jade and I are both infected, and Rais made us fight for Antizin.
Dying Light นะ ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ภัตตาคาร3จันทรานะครับ ผมมาเอาของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆ แล้วก็ได้ โอ้โห ดูมันเดินมา มันจะมากินผม แล้วก็ได้ของบรรเทาสาธารณภัยมาครบทั้ง5ชิ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงถ้ามีภารกิจที่น่าสนใจกว่านี้ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปนะครับ มันมาอีกแล้ว เบื่อมากเลย ปีนหนีดีกว่า ซอมบี้มันปีนขึ้นมาไม่ได้ เว้นแต่ตัวนั่นนะครับ ตอนนี้เวลา โอ้โห 6 โมงเย็นแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวผมต้องรีบกลับไปยังที่ที่ปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวต้องซิ่งไปก่อนละ ไม่ไหวละ เดี๋ยวยังไงผมถ้ามีภารกิจอะไรน่าสนใจ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูอีกรอบนึงนะครับ อ๋อ ที่ใกล้ที่สุด ไปหาทรอยนะครับ ทรอย เธออยู่ไหน ทรอย โอ้ อยู่นู่นเลยอะ ทรอย ทรอยอยู่นี่นะครับ ไปเหมือนกันนะเพื่อนๆ แต่ผมต้องไปหาทรอยข้างบนนะครับ ตอนนี้6 โมงเย็นแล้วนะเพื่อนๆ อันตราย แต่ผมต้องรีบกลับแล้วนะครับ เพราะว่าถ้ามันมืดเนี่ย มันจะทำให้เราเจอพวก ซอมบี้ ที่มันอึดมากๆเลยอะ มันมาแบบโหดมากนะเพื่อนๆ พยายามกระโดดแบบ ให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็ได้จังหวะนะเพื่อนๆ แหมดูมันพูดดิ อึ๊บ โอเค กระโดดตรงนี้นะครับ ลงนี่ มันจะไม่เจ็บนะครับ ถ้าเพื่อนๆลงได้มันก็จะไม่เจ็บนะครับ แต่ถ้าลงไม่ได้ก็กระดูกนี้ดังแกรบเลยนะครับเพื่อนๆ แกรบแล้วก็เลือดลดเยอะเหมือนกันนะครับ โอ้ยตายแล้วจะทันไหมเนี่ย ต้องหยุดเดินบ้างนะครับ สลับกับวิ่งนะครับเพื่อนๆ ไม่งั้นเราเหนื่อย เหนื่อยจนตุยนะครับ อุ้ยติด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  โอ้โห ต้องวิ่งสลับเดินนะครับ ไม่งั้นเราเหนื่อยเกินนะครับเพื่อนๆ โอเค ถึงแล้ว โอ้ย ก่อนจะถึง เนี่ยไอ้ซอมบี้พวกนี้มันปีนได้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมันจะตามเราขึ้นมา นั่นน่ะ มันอยู่ข้างล่าง นู่นวิ่งไปนู่นแล้วนะครับ ช่างมันปล่อยมัน อุ้ย ขึ้นมายังไงอะ โว้ว เดี๋ยว เนี่ย เจ้านี่นะครับ มันร้าย เนี่ย ปีนเข้ามาที่ช่องนี้เนาะ เฮ้ย อย่าดิ เฮ้ย ไม่ต้องปีนอย่างนั้น เยี่ยมเลย เนี่ยครับ เฮ้ย เนี่ยผมต้องปีนไปฝั่งนี้ เนี่ยผมก็ไม่ชอบไอ้หอคอยนี้นะครับเพื่อนๆ มันปีนยาก มันไม่ได้ยากแล้ว แต่ว่ามันปีนหลายขั้นน่ะ หลายขั้นตอนมากเพื่อนๆ กว่าจะถึง แล้วมันเป็นอะไรของมันก็ไม่รู้นะ เนี่ยถึงแล้วนะครับ ที่พักเรา เนี่ยเรามาพักจนถึงตอนคืนได้เลย
Hey, friend, over here.
เนี่ย อันนี้เราซื้อขายกับเขาได้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมฮิวตัวเองก่อน เนี่ยครับ ดูว่าเขามีอะไรขายมั่ง โอ้โห พลั่วดึกดำบรรพ์นะครับเพื่อนๆ สุดยอด ดูดีเห็นไหม ความเสียหายก็คือโจมตีได้ตั้ง 144 damage นะครับเพื่อนๆ เราสามารถเนี่ยครับซื้อของเขาได้แล้วเราขายได้ด้วยนะครับ ของที่เรามีอย่างเช่นเนี่ยครับ เครื่องประดับพวกกระเป๋า พวกกาแฟบุหรี่อะไรเงี้ยที่เราหามาได้นะครับเพื่อนๆเราขายได้หมดนะครับ แล้วนี้เวลาเราเผลอขายอะไรไปเอ้าตายแล้วเราขายไปแล้ว เราอยากจะซื้อคืนก็ซื้อได้นะครับ แต่เราจะซื้อในราคาที่แพงกว่าขาย อุ้ยทุ่มหนึ่งแล้วเพื่อนๆเนี่ยครับ 19 นาฬิกาเลยครับเกมนี้คือถ้าถึง3 ทุ่มเมื่อไหร่เพื่อนๆเตรียมลาได้เลยนะครับ ว่าโดนแน่ๆเนี่ยครับ เดี๋ยวต้องไปหาทรอยนะเพื่อนๆทรอยอยู่ข้างบน ขึ้นดีๆนะมันจริงๆมันพิเรนนะเพื่อนๆดูมันมาอยู่บนหอคอยแบบสูงมาก เนี่ยครับทรอยคือผู้หญิงคนนี้นะครับ
So, what do I have to do?
มีแผลที่หน้า แบบเท่มากเลย
You need to install it at the highest place possible. That way we'll have the best chance to break through.
โอ้โหมันให้ งานเราไปติดตั้ง
Okay, so let me guess.
อีกแล้ว
I need to head out to that giant antenna tower at the edge of town?
โอ้ย เสาอากาศให้ปีนอีกแล้ว
The fastest way is through the sewers.
เพื่อนๆ เดี๋ยวภารกิจหน้า นี้ที่ว่าปีนที่ทรอยให้ผมทำเนี่ยเดี๋ยวผม
Savvy will guide you over the radio. So contact him when you get to the other side.
จะ อัดให้เพื่อนๆดูนะครับ
And Crane, when you install the amp, make sure to set the correct frequency on your radio.
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณทรอยเธอทำให้ฉันงานยุ่งอีกแล้
Pull this off, and the entire world will hear you.
ว เธอรู้ไหมว่า ซอมบี้ น่ากลัวมาก
Let's hope so.
เลย
See you, Troy.
See you Troy I will fallen in my heart เนี่ยอาจจะชอบทรอยแทนละไม่ได้ชอบเจดแล้วนะครับ โอ้เดี๋ยวผมต้องไปนอนพักก่อนนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆดูเวลาดิ มันทุ่มหนึ่งแล้วนะครับมันไม่เสี่ยงแล้วนะเพื่อนที่ออกไปข้างนอกตอนช่วงเวลาหลังทุ่มหนึ่งนะผมแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆไม่เจ๋งจริงอย่าออกนะครับ เพื่อนๆจะโดนรังควานด้วยซอมบี้ชนิดที่ว่าแบบ โอ้โห respawn มาไม่หยุดนะครับ <laughs> แต่ถ้าเราอยู่ตอนกลางคืนแล้วเราสามารถฆ่าซอมบี้ได้เราจะได้คูณ2นะครับไม่ว่าค่าประสบการณ์หรือว่าเราได้แต้มอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆจะคูณ2หมดเลยนะครับ คูณ double ให้เราเพื่อนดูมันยืนดูมันยืนเนี่ยนะดูมันยืนเห็นไหมครับเห็นจุดสีขาวๆนะเนี่ยครับมีซอมบี้ยืนซ่าอยู่ตรงนั้นเห็นไหมครับ เนี่ยถ้าปืนตรงนี้สามารถเอาออกมาได้แต่ตรงนี้เป็น safe zone มันก็เลยไม่จำเป็นต้องใช้ปืนนะครับเกมมันจะบังคับไม่ให้เราใช้ปืน แต่ถ้าเพื่อนๆอยากเนี่ยถ้ามีปืนเนี่ยผมส่องมาแล้ว <laughs> ยืนซ่ามากยืนซ่ามากนี่กด space ใช้อันนี้ครับ เป็นสายเนี่ยครับสายลิงก์ลงไปนะครับเพื่อนๆสามารถลงไปได้เลยสไลด์ลงไปได้เลยนะครับด้านนี้ก็เหมือนกันเพื่อนๆอยากไปฝั่งไหนก็สไลด์ลงไปได้เลยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับ Dying Light นะครับผมพาเพื่อนๆมาดูแค่นี้แหละ เครื่องบินรบ นี่แสดงว่าเรายังมีรัฐบาลอยู่นะเพื่อนๆมีอำนาจสั่งการอยู่นะ เดี๋ยวยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับ ChMaMoCh Channel นะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับเกม Dying Light นะครับสวัสดีครับเพื่อนๆ